สวัสดีครับแฟนเพจที่น่ารักทุกท่านนะครับ ก็ วันนี้ก็พบกันอีกครั้งหนึ่ง ก็วันช่วงนี้นะครับก็ เป็นช่วงฤดูฝน นะครับ ภาคเหนือภาคกลางภาคอีสาน ก็มีฝนตกเยอะนะครับ ก็ตอนนี้ โดยเฉพาะ สุโขทัยน่าน แพร่ ก็ประสบอุทกภัยอย่างใหญ่หลวงอย่างมหาศาลเลยนะครับ ดูข่าวนี่น้ำท่วมสุโขทัย เพลงสุโขทัยระทมก็น่าจะตรงครับเพียงแต่ว่า ตอนที่เขาแต่ง เป็นไฟไหม้นะครับณปัจจุบันเนี่ยเป็นณปัจจุบันเวลานี้ก็คือ วันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด น้ำกำลังท่วมสุโขทัยอย่าง มากมาย นะครับน้ำยม ไหลลงมา ท่วมเมืองสุโขทัยพนังกั้นน้ำแตก นะครับก็ ทำให้น้ำท่วมบ้านเรือน จำเพลงน้ำท่วมของสอนคีรีศรีประจวบได้ไหมครับ น้ำท่วมน้องว่าดีกว่าฝนแล้ง พี่ว่าน้ำแห้งให้ฝนแล้งเสียอย่างดีกว่า เพราะฉะนั้น น้ำท่วม ก็ลำบาก ฝนแล้งก็ลำบาก น้ำท่วมบ้านเรือนไร่นาราษฎร ก็ได้รับความเสียหายข้าวกล้าในนาที่ปลูก ไว้ซึ่ง จะต้องปลูกในฤดูฝน ก็เสียหาย พอหน้าแล้ง ในกรณีพวกพืชสวนต่างๆ ผลหมากรากไม้ที่ปลูกไว้ หน้าแล้งไม่มีน้ำไม่มีน้ำฝนมาเลย ก็แห้งแล้ง ก็ทำให้ เสียหาย เพราะฉะนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมหรือว่าฝนแล้ง ก็ไม่ดี นะครับก็ไม่ดีทั้งสองอย่าง แต่สิ่งที่ดีก็คือ น้ำฝนตกพอดี ข้าวกล้าในนา ก็เขียวสอุ่มอุดมสมบูรณ์ดี ส่วนหน้าแล้ง ก็ให้แล้งพอสมควร ไม่ต้องแล้งจนกระทั่งว่า พืชผัก ต้นไม้ อะไรต่างๆเหี่ยงแห้งเหี่ยวเฉาตาย จากความแห้งแล้ง เพราะฉะนั้น พระพุทธเจ้าท่านถึงตรัสไว้ว่า ในหลักก็คือในหลักความพอเพียง หรือว่าหลักการเดินสายกลาง ก็คือ ไม่มากเกินไป ไม่น้อยเกินไป ก็พอดี ก็จะทำให้ดีเช่น ท่านจะเปรียบเทียบว่าเหมือนกับพิณสามสาย ถ้าพิณนั้นถ้าเราตึง เส้นพิณให้มันตึงเกินไปเสียงมันก็จะ ตึงไม่มันก็จะดังไม่ดี แต่ถ้าเสียงพิณนั้นเรายอมปล่อยให้หย่อนลงมา ก็ ทำ เมื่อดีดแล้วก็จะทำให้พิณนั้น ไม่ไพเราะ แต่ถ้าเราดึงพิณจากสูงจากเสียงสูงจากต่ำขึ้นมาอยู่ระดับกลาง ก็จะทำให้พิณนั้นไพเราะ เพราะเพียงได้เพราะว่ารู้จักการพอเพียงรู้จักการเดินสายกลางก็หรือหลักง่ายๆก็คือ ถ้าเป็นพุทธวจนะก็คือหลักมัชฌิมาปฏิปทา ก็คือหลักการเดินสายกลางไม่ตึงไม่หย่อนเพราะฉะนั้น ฝนมาก็ไม่ฝนมากก็ไม่ดี ฝนแล้งก็ไม่ดี นะครับปีนี้ไม่แน่ใจว่ากรุงเทพมหานคร จะต้องรับมวลน้ำมหาศาลจาก ทางภาคเหนือหรือไม่ ก็ต่อคอยกันต่อไปนะครับ